I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun.
ช่อง Sick Heart Channel นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับใครครับ
เฟรมสายแจก
อยู่กับใคร ไอ้เฟรมสายแจกอะฉายาเขาเล่นซุปฟาร์มป่าครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นให้ชนะใช่ไหม เอาจริงเลยนะ เอาจริงนะ
ใช่ต้องเอาจริง เห็นเอาจริงทุกตา
เอาจริงนะครับ ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปตลกๆแนวเกรียนๆของ ROV หรือไม่ก็เกมอื่นๆต่อไปนะครับผม Thank you thank you นะ ขอบพระใจอย่างยิ่งเด้อ
เอ๊ะ
วันนี้ผมจะมาพร้อมกับจินนาผม skin Ember skin ไฟ
ถ้าเกิดแพ้ก็ดินได้ได้เลยครับผม
ใครจะเล่น roam เฮ้ยเล่นตัวดีๆ
เนี่ยแหละหมูลาน
เฮ้ยเล่นดีๆ
เนี่ยดีแล้ว
โอเคนะฮะ ไม่เอานะ ไม่เอา ไม่อย่าทำตามนะครับผมมั่วหลาด roam อย่าทำตามเด็ดขาดนะฮะ ไม่นะ
โอ้อยากเล่นหมูหลานอ๋อเปอร์ฮัลโหล
ตัดเลือดชิ้นแรกดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวออก item ที่สามเลยพี่ ต้องออก item ที่สามตัดเลือด
ไปเดินสำรวจกัน ฉันจะพาเธอลอย
ดักในปุ่มเรียบร้อย
อุ๊ย จบล่างว่ะ
เอาเนี่ยได้นะโอ้โหไฮยาเตะจะตายอยู่แล้วโจ๊ก
Run.
ลากคิดว่า
มาช่วยกันหน่อยก็ดีนะนาคอส
เรียบร้อย ไฮยาเตะไม่เอาเลยอ่ะ ถ้ายาไฮยาเตะเอาก็จบแล้ว
ใช่ปะ
ใช่ เดี๋ยว งัดให้สวยเลยนะพี่เมื่อกี้
กำลังไปกำลังไป
ไฮยาเตะ งัดให้ซะสวย งัดโจ๊กให้ไฮยาเตะไม่เอาโอ้โหใจดีอ่ะ
เอาเหลือไว้ทำไมนกอะตีดิ
<laughs> เนี่ย เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไถโดนไถโอ้โหโดน สวย
อืมอืมคีล่า
ยังไม่ได้อัพอันติ อัพอันติเข้าไปก่อน
อายาเตะโดนแน่เออ
อืม พลังแฝงโจ๊กมีแต่ลด cooldown ทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ไอ้คีล่า อุ๊ยเจ็บ บ้าเฮ้ย โดนล่อซื้อซะแล้ว อีอี
<laughs>
ข้างล่างว่าไงอ่ะ อันตียังไม่มาเลย กำลังไปเติมกำลังไปเติม อย่าดันนะขอร้องนั่นไงมาแล้ว เอาให้ตาย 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 เอาให้ตายอื้อ
คาป้อมเกมมิ่ง ไปแล้วหมดหน้าที่แล้วเพื่อเอาไว้ตีสโลว์อ่ะ มาช่วยล่างหน่อยล่างโดน2 vs 3
กำลังไป ไหวอยู่มั้ง
บางทีก็ไม่ไหวนะพี่ ล้างฐานะให้แล้ว
โอ้โห โอ้โห โดน shutdown เรียบร้อย shutdown ครับผม
<laughs>
ulti หนึ่งเวีย ทำไมมันเยอะจังวะ
vs 1
โอ้โห โจ๊กไม่ตาย
อยากได้แวนไลน์อ่ะ พี่มาหาผมหน่อย อยากได้แวนไลน์
โอ้เชิด ดับเครื่องชนครับผม
พี่มาช่วยตีบัฟหน่อย
ทำเหมือนพี่มี damage
มี อ่ะ
ตายซะ อ้าวได้ double kill เฉย
ลาดอ่ะโอ้โห
เว้ย
ล่อเขาเรียกว่าล่อมาให้
ไม่นะ โอ้ยโจ๊กมันยังวิ่งตามอยู่เลย เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อน วิกเตอร์เข้าไปตายฟรีไหมนะ
ไม่ตายหรอกเชื่อดิมีนาคอสโทโท วางแผนมาดีพี่ โทโทเห็นนะ โท ผมวางแผนมาดี
โอ้โห
ดูแลตัวเองดีๆนะ
บอกนาตาย่าไม่กลัวไม่ได้บอกว่าไม่กลัวทั้งทีม
<laughs>
เฮ้ยเราเข้าหลังได้เนี่ย
ไม่น่ามาล้างฐานะให้
อุ้ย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  ฮัลโหลผมเป็นพระเฮ้ยผมเป็นพระ
เปิด <laughs> โอ้ยเจ็บเหมือนกันนี่หว่า
ดูดเลือดมันดูดเลือดมัน
มีคน FK แล้ว เออ <laughs> ไปไปถอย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 
อย่านะผมมีตัดเลือดนะครับผมมีตัดเลือดนะครับอย่านะ พวกหัวโปกเอ้ยไม่สุภาพเลยอะทีมนู้นอะ เอ้ยถอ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 ยมันจะเกิดแล้วถอยถอย อื้อหือศพใครกองเต็มเลยแถวนี้ กลับไปก่อน
<laughs> ผมไปจบแล้วไม่รอแล้วไปจบแล้วไม่สนใจแล้ว พาแพ้เอ้ยพี่ผมมีพาแท้นะ
ฆ่าโจ๊กกับแวนได้ก็โอเคแล้ว
ฮะ
พระแท้คืออะไร อธิบาย
ก็พระ ที่เขาห้อยกันน่ะ
จบแล้วอย่าไปสนใจมัน เอาเอา
โอ้โห
เย้
อยากเล่นสกัดดูมั่งเป็นยังไง โอเมนก็ได้
เดี๋ยวไม่เข้าใจค่ะ
ไปไหม
เพนเพนเพนโอ้ยเพนล้วงทีเดียวก็เน่าแล้วมั้งเนี่ย แอบในป่าเลยเหมือนเดิมสเต็ปเรา
ไป
ตีนกก่อนก็ได้ ระวังโจ๊กเกอร์จะหลวดลัด
นั่นไง
อ้าว
ขอก่อนเลยกัน first blood อะ
อุ๊ย น่ากินว่ะ ลิกเตอร์
ลาก่อย เอื้อ
อุ๊ย ดีอยู่ที่เขามาช่วย เฮ้ยเกรงใจป้อมฝั่งผมบ้างครับฮัลโหล
<laughs> เอ้า ผมว่าน่าจะแตกอีกอะนั่น ไม่เป็นไรรอล้างสถานะอย่างเดียวตอนเนี้ย
Triple kill นะอย่าให้ได้เล่น skin นี้บอกเลย
<laughs>
และ skin เช่าด้วยนะ
ประเด็น เดี๋ยวพี่เล่นแทงดีกว่าตาหน้าเดี๋ยวผมเล่นยอนเอง
สงสัยต้องซื้อแล้วแหละมั้ง skin แวน แวนพี่ไม่มีสัก skin เลยนะ
อืม อืมล้างฐานะแล้ว เอาเลยพี่ ล้างฐานะให้แล้ว
สูสีอยู่ถ้าได้สู้กับโจ๊กแบบ ระยะประชิดอะเพราะ ulti แวนเป็น ulti เวทไง อะไรอะทำอะไรอะ
อ๋อจับตาพี่ เรียบร้อยสวย เฮ้ยโดนอะไรตายอ่ะ โอมา ได้นี้มาออกจากกอต่อเลยไม่ไหวแล้วเริ่มเจ็บแล้ว
เดี๋ยวมาเอาดิ
พี่ ออกกอบไฟกอสโล กอดเก็บต่อแค่นั้นแหละ จบแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
เอ้า อย่าสองจิตสองใจสิเดี๋ยวจะตีนกเดี๋ยวจะตีคีป ไม่ต้องเปลือง เจ็บปะ อ๋อ ดีนะฟิกเกอร์หนีทัน โอ้ เพนเริ่ม เจ็บ เพนตีเจ็บเจ็บเอาฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้
ไอ้ย่า เรื่องว่า โอเมน ผมมาไปไม่รอดเลย
I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun.